สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ ต้องใส่ฟิลเตอร์ครับผมเพราะว่า ลูกๆ <laughs> มาอยู่น้ำหลายคนครับแต่เป็นอยู่คนเดียวพอว่าใส่ เอาเดี๋ยวบีเอ็มมานี่ก่อน แล้ว มาวันเกิดของคุณแม่จามรีนะครับ ทุกคนร่วม Happy Birthday ได้นะครับ เรามือนี้พออ่านตัวหนังสือบ่ได้เด้ เพราะว่าอย่างว่าเต้ ผมมีแว่นตานะครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับ คุณ สุนีครับสวัสดีคุณสุนีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ลาน จวดคาเฟ่นะครับลานจวดคาเฟ่นะครับ ลานจวดคาเฟ่ สวัสดีครับคุณโอปอครับผมนะครับ ครับมาบ่หลายคนครับพี่น้องมา1 2 3 4 5คนครับ นี่แหละครับนั่งอยู่นี่แหละนะฮะ นี่ นะครับ สุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่จามรีนะครับคุณหนึ่ง ดวงฤทัยนะครับ ครับ อาหารนะครับ แชร์ให้แล้วครับนะครับ ร่วมอวยพรได้นะครับ เอาโจโจเอาที่เดียวกันเลยลูกเดี๋ยวมาไลฟ์ตรงนี้เลย คุณจินตลามิ่งสายทองสวัสดีครับนะครับมีลูกโจนะครับ มีลูกดีมมีน้องบีเอ็มนะครับ คาเฟ่บ้านยายเหรอครับพ่อบอแมนครับผม จวดครับจวดอยู่ที่ขอนแก่นครับผมจวดอยู่ที่ขอนแก่น นะครับจวดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับบรรยากาศดีเติบได้พี่น้อง บรรยากาศดีเติบนะครับ นะครับ
พี่ปุ๊กพาพี่น้องมีเอ็ม
มาเลยครับเด้อมาตอนนี้บ่ค่อยมีคนครับผม จวดคาเฟ่แมนครับจวดคาเฟ่อยู่ขอนแก่นครับ สุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่จามครับผมครับ วันเกิดคุณแม่จามครับแต่เรามากินนะครับผม ครับ พี่น้องผู้ใดที่เบื้องตอนนี้ผู้ใดว่าท่านได้ไปสนับสนุนสนับสนุนเด้อ นะครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
นี่ใกล้ๆเอง
สุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่ครับโอปอครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปรับหลานอยู่โรงเรียนนะครับน้องบีเอ็มนะครับน้องบีเอ็มไปรับหลานนะครับ น้องบีเอ็มนะครับ
พี่ดิไป ว่าแต่ใจใหญ่สะดุดล้ม
อาหารเท่านี้ครับ
ทำไมหนูต้องใส่รองเท้าอันใหญ่ไป
สวัสดีครับคุณพ่อสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ค่ะแม่เต๋านะครับตุ๊กตาสุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่นะครับ ครูเป๋ครับสุขสันต์วันเกิดครับแม่จามครูเป๋รายงานตัวครูเป้ครูเป๋พะนะ <laughs> พอผมมีแว่นตาเด้ออย่าว่ากันเด้อถ้าพอมีแว่นตาอีกแบบนึงนะ บรรยากาศดีเติบอยู่นะครับพี่น้องบรรยากาศดีเติบ
ส่งของให้เป้บ้างยังอ่ะ อย่าง
คุณ กัลยาเนาะ คุณ กัลยาโอเคถูกต้องครับ
เสร็จแล้วหนูเดี๋ยว จะงานก่อน
นพวรรณสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับบรรยากาศ นะครับผู้ใด มากินก็มากินเด้อ บรรยากาศเป็นตามาอยู่ครับสุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ ยังไม่เป๋ครับผม <laughs> กูเป้นะครับ ต้องกล่าวประทานเอาให้กูเป้นะพ่อว่าพี่แว่นตาพอเลยอ่านกูเป๋ <laughs>
เป้เดี๋ยวแม่ส่งของให้นะ
เดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวแม่ส่งของให้นะครับ
กินข้าวกัน แล้วสรุปดู ของยัง
อาหารเป็นแต่แซ่บอยู่ด้วยครับพี่น้อง ผู้แดงว่างกับ มาล่องอุดหนุนร้านเพื่อนใดนะครับ
เมนูใครเนี่ย
เม
พอได้ไม่ต้องห่วง
นู BM นะครับเมนู BM นะครับ
ของ MM ค่ะ
เอา ทักทายพี่น้องสักก่อน
พ่อมานั่งก่อนมาถ่ายรูปก่อน แล้วไม่เติมแกงเลยเหรอ เอาแค่นี้แหละพ่อเบรกไว้ก่อน
โอเคครับ
อ๋อจะนั่งใกล้น้อง BM เหรอคะ
โอเคครับมาเลยครับ
mini heart ก่อนเร็ว mini heart เร็ว อะไรคะ
ให้ลูกบีมคุยกับแฟนคลับนะครับ
พี่โจเขาชอบคุยกับแฟนคลับ
ครับคุยเลยครับพี่โจครับ
เมื่อกี้พี่โจไลฟ์อยู่นะคะแต่ว่าโดนสกัดดาวรุ่งที่
โอ้
คุณแม่พี่ชูเอาคุณแม่ จับ
นาขึ้นมาหาโจร
ว
นายมหาโจีร อย่ามา
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ พบกันช่วงค่ำๆเย็นๆนะคะบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยมากเลยนะ พี่ดาราพรบอกว่าขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะคืนนี้ไม่มีงานค่ะเตรียมซ้อมใหญ่นะคะเตรียมซ้อมใหญ่ใครยังไม่ซื้อบัตรต้องรีบซื้อบัตรนะคะ
บัตรละ69 บาทนะครับ เห็นแบบ
ไก่
การซ้อมใหญ่เนาะพี่น้องเห็นก้อนมูเลยก่อนเปิดวงอีกนะครับ
ให้เจ้าตัวไลฟ์ดีกว่าเอ้า คุณแม่
สวยป่ะ
วันเกิดคุณแม่เนาะ
กล้องสวยป่ะ สวยอยู่นะ
4 Pro Max คุณเด้อ
แพงกว่าของหนูอ่ะ
มาค่ะกินข้าวกันค่ะ นี่หลานชายนะคะ
อย่าว่าหลานชาย
แม่หัวหน้าน้อยนะคะหัวหน้าน้อยสองบอส
หลานสาวค่ะ
แพงแต่ คือแพงของเธอ
อันนี้บอสน้อยค่
นี่
ก็มัน 256 กิกไง
ะ ใช่ใช่ค่ะ
ยังรถใครพ่อ
ใจรถเรา
แต่เขาถ่าย
อย่าไปเห็น
นั่นนะ
อย่าลืมอุดหนุนนะคะอุดหนุนน้ำแน่ค่ะ วันที่ซ้อมใหญ่เสมือนจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่มันต้องหันมาด้านนี้อ่ะ
แค่นี้นะคะครอบครัว ของเรา อันนี้หลานชายอันนี้หลานสาว น้องบีเอ็มนะคะ
แม่หันหน้ามา มันไม่ได้ลูกตอนนั้น
แล้วก็น้องดีมโจโฉและคุณพ่อนะคะ
มา แม่หันหน้ามา แม่
ขอบใจจ้า
หนึ่งสอง
เอาพ่ออ่ะ
เอาไหม เอาก็ตั้งใจกันเลยเอ็มมา
พ่อไม่เห็น
หันหน้ามา หนึ่งสอง
โอเค
โอเค โอ้ไม่หนาเนาะ
ขอบคุณครับ
มันจะแบ่ง ไม่ใช่
กินข้าวนอกบ้านครับผม
ลองดู
น้อง
ตัว
ตามมาตลอดเลย
ของพ่อมันก็น้อยน้อยน้อย ตัวของติ๋ว
ก็กินข้าวอยู่ก็ขอเวลากินข้าวก่อน
กินข้าวนอกบ้านเด้อ
ตัวของติ๋วมันน้อยน้อย
ไม่แซ่บ
น้อยเหรอของพ่อน้อยเหรอ
มีหอดเพียงฟังน้ำบุญเลยครับเดี๋ยวจังหน่อย
กินข้าวอิ่มแล้วค่อยไลฟ์สด
จะไปได้ไปลองเพลงน้ำเขาอยู่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อเป็กกี้อยู่กทมฝนตกค่ะอ้าวบ้านเฮาเสาตกแล้วครับ อยู่บ้านเฮาเสาตกแล้วนะครับอยู่บ้านเฮาเสาตกแล้วแดดออกได้
อร่อยเหรอพี่
วันเมื่อวานนี่ก็ออกครับเมื่อนี้ก็ออกเต็มที่แล้ว เป็กกี้ขอบคุณครับหัวใจสีเขียวขอบคุณมากเด้อ Happy Birthday จะแม่จามขอให้เฮงปังๆนะครับคุณอรันนะครับขอบคุณครับคุณอรันครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับขอกำลังใจเด้อ ฮักกันแพ่งกันขอจาก200คนกับพ่อบ่ต้องขอหลายนะครับตอนนี้ว่าไม่ได้50คนแล้วล่ะครับผม <laughs> พี่หนึ่งเข้าบ้านพักเข้าไปแล้วครับลูกหนึ่งเข้าไปแล้วครับตอนนี้อยู่ ลงซ้อมเรียบร้อยแล้วครับม้วนคุบอยู่ทั้งพุ่นแล้วครับ ลูกหนึ่งนะครับ
ก็ซ้อมกันใช่ไหม
ลูกหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นแล้ว
ก็ซ้อมกันเองนี่ไง
ครูเป้ให้พ่อฝึกลำให้พนะโอ้ยแต่ว่าพ่อกับลำบ่ท่านได้เปลี่ยนอยู่ พ่ออ่านถูกเลยเนี่ยพอได้อ่านครูเป้เนี่ย
เป๋เขาก็มีวงแดน
พออ่านครูเป้นะ ผู้จัดการหมอลำสวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุมทุกคนครับขอบคุณพี่น้องสุขุมทุกคนขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับ
กินได้ไหมรู้ตัว
ขอบคุณ
คือข้าวเผ็ดของข้าวไร
จะขอวันเกิดน้ำนะครับคุณแม่จามรีนะครับ ลูกโจนะครับลูกบีมนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว เมื่อไหร่ให้พี่น้องเบิ่งไม่ครับ ขออนุญาต คุยกับเจ้าภาพก่อนเนาะครับสวัสดีครับ